ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับสิบคนนั่งเก้าอี้สิบคนนั่งข้างหน้า ศิลปินนะจะได้เดินไปถ่ายรูปได้เลยนะครับด้วยความเร็วนะครับเพราะว่าองค์บากก็รออยู่ นะฮะเราต้องรีบเคลียร์พื้นที่ให้เขานะครับเพราะเขามีโชว์ รอบการแสดงของเขาก็ตามเวลาเช่นเดียวกัน นะฮะขอบคุณมากครับสำหรับความร่วมมือครับ
ยังไม่ใช่ฉัน เป็นได้เป็นคนสุดท้าย ที่เธอคิดถึงได้เข้าไปอยู่ในนั้นสักทีควรได้เข้าไป แต่เท่านี้ก็ดีพอ
ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ออกได้เลยใช่ไหม ใช่ปะ โอเค ตอนนี้พี่พี่ถามพวกเราแล้วแหละ <laughs> ทุกอย่างสดนะเราช่วยกัน แต่อย่าลืมนะครับ คืนนี้อย่าลืมกลับมาดูซีรีส์ด้วยนะครับ เนื่องจากมันเป็นข้อตกลงกันเราออนที่แรกในโลกก็จริง แต่เราก็ไม่ต้องการให้เรตติ้งตก ถ้าเรารักศิลปินเรา เราต้องกลับมาดูด้วยสี่ทุ่มช่องวันสามสิบเอ็ด แต่เมื่อกี้พี่ขอ ขอต่อว่านิดหนึ่งแล้วกันนะฮะจังหวะจังหวะที่เมื่อกี้เรา on air ครั้งแรก มีน้องไลฟ์สดด้วยนะครับ มีน้องบางคนไลฟ์สดด้วยนะครับซึ่ง ทางช่องวันเห็นนะครับ มันเป็นข้อตกลงที่เราคุยกันไว้แล้วตอนนี้เราเชื่อว่าทำอะไรไม่ได้แล้วแต่พี่ก็อยากจะเตือนว่าในครั้งต่อๆไปถ้าเกิดอะไรที่มัน exclusive แบบนี้ ขอให้ทำเป็นไปตามกฎไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้ความพิเศษแบบครั้งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีก เพราะเวลาที่เขาไปดิวกันเนี่ยเขาก็จะบอกก็เด็กเขาทำไม่ได้หรอกสุดท้ายก็มีการไลฟ์สดและไลฟ์สดนานด้วย โทรศัพท์คุณคือเจ้าของโทรศัพท์ ตบมือครับ ทีมงานครับโทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้ น้องเขามาเอาแล้ว ยินดีด้วยห้าร้อยครับ <laughs> พี่ล้อเล่นยินดีด้วยนะครับ เอาปรบมือหน่อย น่ารักมาก งั้นข้อตกลงมันยังคงเหมือนเดิม นะถ้าเกิดเราคุยกันเช่นเดียวกันถ้าเกิดน้องไปไลฟ์สด ความพิเศษมันหายไป เท่ากับว่าคนที่ไม่ต้องซื้อบัตรก็ได้ดู และกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นเพื่อ ถูกไหมฮะ โอเคครับนั่งเลยนั่งเลย ยิ้มไม่หวานที่สุดใครอยากสองนิ้วใครอยากหัวใจทำไปเต็มที่ ใครรู้สึกว่าถูกบังเสนอหน้าขึ้นมาครับผม จุดนี้ เรามีจังหวะแค่ช็อตหรือสองช็อตเพราะนั้นเราต้องยิ้มให้หวาน ขอบคุณครับยี่สิบคนแรก ต่อเลยครับยี่สิบฝั่งนี้ครับ ต่อเลยนะครับ ยิ้มหวานยิ้มหวาน มาเลยยี่สิบคนตามมายี่สิบคนมาฝั่งนู้นเลยมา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 
ชอบ
ขอบคุณมากครับ ลงเลย ตอนนี้ห้าโมงสิบครับ เราพยายามรีบสุดๆจริงๆ ไม่ทราบว่ารอบการแสดงขององค์บากคือกี่โมง <laughs> ขอบคุณมากครับยี่สิบคนต่อไปลุยเลย ยี่สิบคนมาเลยยี่สิบคนมา รวดเร็วทันใจครับ เราช่วยกันครับเพื่อองค์บากครับผม มา รอบองค์บากมันจะไม่ทันแล้วนะครับ เราต้องเราต้องเป็นกองโจรแล้วครับตอนนี้ เราเชื่อว่าทุกคนรักศิลปินและสามารถทำได้ขนาดศิลปินเรายังวิ่งไปกลับวิ่งไปกลับได้เลยครับเราก็ต้องทำได้ครับ <laughs> ดูดิครับ ศิลปินถ่ายเสร็จศิลปินก็จะวิ่งมาฝั่งนี้ต่อ เพราะฉะนั้นศิลปินทำได้เราก็ทำได้ครับเพื่อองค์บากครับผม เอามาเลยขอบคุณมากศิลปินเจอครับฝั่งนี้ต่อครับมาครับยี่สิบคนต่อไปลุยเลย โอ้ยสนุกจังเลยงานเนี้ยตื่นเต้นดีจังเลยอ่ะ มองกล้องมองกล้องอย่าเพิ่งมองศิลปินมองกล้องก่อน เดี๋ยวไม่ได้รูป มองกล้องเลยนะขึ้นมาปุ๊บแอปหน้าเลยฮะ อย่างนี้เลย ยี่สิบคนต่อไปลุยเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย ศิลปินมาฝั่งนี้ต่อครับ แม่มันเป็นกองโจรจริงชอบ นอกจากเราจะได้ใกล้ชิดศิลปินแล้วเราได้ออกกำลังกายไปในตัว ฮะ ฮะ เอ้ามองกล้องยิ้มหวาน เออผมว่าอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอบ รอบต่อไปเราสลับเลยดีกว่า ฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ ตรงกลางคุณแบ่งครึ่งเลย ออกไม่ได้บัตรแพงกว่า อะไรนะ มา สลับแถว บัตรราคาเท่ากัน ออกมาด้วยกัน คุณก็แยกไปดิห้าคนก็ไปฝั่งนี้เลยดิ ไม่เอางั้นรอไป เอาพวกที่เอาก่อน พวกที่เอาก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะฮะฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้เลยฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้เลยส่วนพวกคุณรอเพราะจะได้ถ่ายด้วยกันด้วย นะฮะ อ่ะ เพื่อความรวดเร็ว นะครับ ยี่สิบคนฝั่งนี้ครับ ยี่สิบคนฝั่งนี้นะฮะเต็มตัวเลยมายี่สิบคนมาขึ้นมา ฝั่งนี้ครับสองแถวแรกยี่สิบคนเต็มตัวนะฮะ เดี๋ยวรันมาเลยนะฮะส่วนพวกคุณเดี๋ยวขึ้นมาตอนท้ายถ่ายด้วยกันไปเลย นะฮะ โอเค มานะครับเราช่วยกันนิดนึงนะฮะ ขออภัยในความไม่สะดวกของทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องจากตอนนี้จริงๆแล้วเราต้องส่งฮอคือสี่โมงเย็นนี่ห้าโมงสิบห้าแล้วนะฮะ ปล่อยมาเลยขึ้นมาเลยยี่สิบคนนะมาเลยมาเลย ยี่สิบคนมาเลย มาเลยครับขึ้นมาเลยครับ น้องครับถ้าช้าเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายนะครับ มาเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ มองกล้องเลยนะครับ ถ้าเกิดกลัวหมวกบังหน้าถอดหมวกออกได้นะครับแล้วถือไว้เพื่อให้เห็นโลโก้ หนูครับถ้าเกิดกลัวว่าหมวกจะบังหน้านะครับเราเอาลงมาถือที่อกให้เห็นโลโก้เออ ถ้าเกิดกลัวแสงมันจะบังหน้านะครับหมวกอะ ถือถือไว้ที่อกได้ให้เพื่อให้เห็นโลโก้เออหรือวางบนตักก็ได้ถ้าเกิดแถวหน้าเออนะฮะเพื่อที่หน้าเราจะได้ไม่ดำ ฝั่งนี้ครับยี่สิบคนมาเลยครับแถวสองสามสี่มาเลย มาตามต่อมาเลย ลงเลยต่อไปมาครับ ตรงกลางใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะเราสุดท้ายแล้วเราได้นานหน่อย ก่อนที่เขาจะไล่ ตามนั้นนะ เราก็รอหน่อยแต่ว่าได้นานหน่อย โอเค มองกล้อง ฝั่งนี้ขึ้นเลยครับ บอกตามตรงว่า หิวข้าวมาก เออ อดใจรอแป๊บเดียว ก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีความงงๆนิดหน่อยเพราะเราต้องรีบกันหน่อยนะฮะ ลงเลยนะครับ แถวต่อไปจะรัวขึ้นมาครับ อ้าวมองกล้อง นั่งลงไปเลยไม่ต้องชันเข่าว่าเดี๋ยวจะบังแถวสอง ให้โอกาสเพื่อนสวยหน่อย โอเค อ้าวจิกกล้อง No Thank you แถวต่อไปขึ้นเลยครับ นั่งเลยค่ะเออเฮ้ยเริ่มมีแววว่าจะใกล้ใกล้เสร็จอย่างนี้ค่อยเร็วหน่อย ห้าโมงสิบเจ็ดองค์บากฉายหกโมงเฮ้ย แย่เลยแย่เลยทีมองค์บากตอนนี้ก็รออยู่นะฮะ ถ้าเกิดใครที่ สะดวกชมองค์บากต่อนะครับก็ ซื้อบัตรด้านหน้าได้ ขอเงินด้วยทุกวันนี้พี่ก็เห็นหน้าพี่เป็นคนมีเงินเหรอครับที่พี่วิ่งงานทุกวันนี้ก็บอกว่าพี่มีหนี้สินเยอะแต่แหละครับผม พี่ก็เดือดร้อนเช่นเดียวกัน อ่ะมองกล้องยิ้มหวานนะจ๊ะ ไม่เลือกที่นั่งนะจ๊ะลูกนะ เราไม่ได้เล่นเก้าอี้ดนตรีนะจ๊ะ ขึ้นมาไม่ต้องเลือกนะจ๊ะนั่งเลยนะจ๊ะ แต่ต้องบอกว่าวันนี้เซอร์ไพรส์มากตั้งแต่ตอนออกมาแล้ว น้องๆเหมือนบอยแบนด์มาก เต้นกันแบบโอ้โห จริงๆน่าจะยอด ในหกคนคุณคิดว่าใครเต้นดีสุด
หัวหลาบ
ก็เหรอ ในหกคนนี้คุณคิดว่าใครเหมาะกับการเป็นบอยแบนด์มากที่สุด คือถ้าเรื่องของสรีระผมว่าก๊อตก็กินอยู่แล้วแหละ แต่ผมเห็นคนหนึ่งที่เต้นดีมาก ผมชอบ ผมชอบพี่เต้พี่ตีเขา จังหวะที่เขาแบบ แบบ เขาดูจริงจัง เขาดูว่ามีการฝึกซ้อมมาแบบจริงจัง จังหวะกระโดดข้ามเพื่อนอย่างนี้นะโอ้โห โคตรเท่ นั่งเลยครับมองกล้องเลยครับ บางคนบอกพี่คะหนูมองกล้องอ่ะขอโทษด้วยที่ตาหนูเขไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ อ้าว แถวต่อไปมา ใกล้ถึงเราแล้วตรงกลางใกล้ถึงเราแล้วใกล้ถึงเราแล้วอดใจรอ ไหน เลือกได้เลยนะฮะ เป็นเป็นเป็นพี่พี่จะเลือกฝั่งนี้ เดี๋ยวมันจะเซ็ตเก้าอี้ใหม่ลำบาก ให้เขาเถอะเลือกฝั่งนี้ฝั่งนี้ แสงดีกว่า ไปเลยไปเลยไปเลยเต็มตัวฝั่งขวาหมดแล้วนะผมจะให้โซนกลางมารอนะ โอเคนะ คนที่ไม่มีการข้องเกี่ยวใดๆหมดสิทธิพิเศษแล้วเชิญออกนอกฮอลได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทีมองค์บากจะเข้ามาเซตฉากต่อนะครับ จะเป็นฉากที่ช้างกูอยู่ใส่ นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอให้ทีมองค์บาก เข้ามาดูพื้นที่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับน้องๆทุกคนนะครับให้ความร่วมมือน่ารักที่สุดเลยเดี๋ยววันนี้จะผมจะกลับไปทวิตเตอร์ของคุณน้องๆด้วยนะครับ อ้าวยิ้มกันไป ดีมากสวยงามตามท้องเรื่อง เอาโซนกลางโซนกลางมาแล้วโซนกลาง นั่งเลย นั่งเลย